สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเป็นวันที่1กันยานะคะเดี๋ยวหงจะมีแผนก็คือทำจมูกคือวันนี้นะคะเดี๋ยวหงจะพาทุกคนไปดูว่าทำจมูกว่าเป็นผันผืนนะคะหงก็ครั้งแรกเหมือนกันไม่เคยแบบว่าไปพาไปชอบไปเชอะเลยนะคะก็วันนี้เป็นประสบการณ์ครั้งแรกถามว่าเงินใครเงินแม่ค่ะเงินแม่ไม่ให้มาทำนะคะแล้วถ้าใครมาพูดว่าจมูกปลอมนะคะหงตบเลยนะคะ
ตบเลยนะคะ
เพราะว่าจมูกของแท้ค่ะแม่ให้มานะคะให้ตังค์ไปทำนะคะ <laughs> เดี๋ยวเรานั่งแท็กซี่ไปมีเพื่อนด้วยเพื่อนไปด้วยแล้วก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีนะคะที่คลินิกเลยไปกัน ถึงแล้วนะคะ ต้องไปทำแล้ว เดี๋ยวไปดูกัน นี่แนนนะคะมาเป็นเพื่อนค่ะเพราะว่าถ้าไม่มาเป็นเพื่อนแม่ไม่ให้เบียร์ทำ
มัน มัน
<laughs> หมอนแนนมันตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นแน่
ใครทำไว้
มึงทำแต่กูตื่นเต้น
โอเคเดี๋ยวเราไปดูหลังทำเสร็จเลยดีกว่าเดี๋ยวไปดูกระบวนการว่าเราต้องไปล้วงปากล้วงอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยไปดูกัน ก็ตอนนี้ทำเสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้ตรงๆก็ไม่ได้รู้สึกเจ็บไม่รู้สึกอะไรเลยนะคะ เขาฉีดยาชาด้วยเลยไม่รู้สึกอะไรเลยไม่รู้สึกจริงๆนะ เขาจะสบายเขาจะตัดหรือว่ารอยไหมอะไรไม่รู้สึกเลยนะแต่ชอบนะชอบนะส่วนตัวรู้สึกว่าชอบ ผ่านสวยไหมสวย สวยสวยสวยไหมสวย พอแล้วเดี๋ยวคอยไปดูที่ห้องล่ะ ก็ตอนนี้นะคะหงก็กลับมาถึงห้องแล้วนะคะก็จะเห็นได้ว่ามันเริ่มบวมนิดหน่อยนะคะไม่ได้มีอะไรมากก็ สำหรับผมก็โอเคอยู่นะคะ ไว้เดี๋ยวเราจะมาดูวันถัดไปตอนนี้ก็มีแบบพวกแบบน้ำเหลืองไหลๆหน่อยๆไม่ได้มีอะไรมากค่ะไม่ได้เจ็บไม่ได้อะไรเลยค่ะก็ถือว่า very good นะคะแต่ว่าเราต้องมาดูกันเรื่อยๆนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะไว้เรามาดูกันในวันพรุ่งนี้นะคะบ๊ายบาย และนี่คือวันที่2นะคะ <laughs> จะสังเกตได้ว่า ตาคือบวมมาก ตาบวมมากเลยนะคะแล้วก็แบบดูตาหัวตาจะฉี่ออกไปนะนี่นะคะให้เห็นกันชัดๆยังไม่ได้เจ็บอะไรแต่ว่าแค่ตื่นมาแล้วตกใจนิดหน่อยว่าแบบโอ้ตาบวมจังว่าแล้วแบบนี้ ก็ประคบเย็นต่อนะคะจริงๆเขาให้ประคบเย็นมาอันนึงกันนะคะแต่หงซื้อเพิ่มมานะคะเพื่อว่าจะได้สลับกันใช้ได้ทันนะคะดูแลแผลให้สะอาดนะคะเนี่ยที่รูจมูกอะไรก็ดูแลให้สะอาดงั้นมาดูอีกทีวันที่3ว่ามันบอกมันยุบหรือผัดพือบางนะคะไปดูกัน วันนี้ก็เป็นวันที่3หลังจากที่ทำนะคะก็อาการจะมันนี้ค่ะตาจากที่บวมนะคะเห็นไหมคะเหลือให้เดี๋ยวแต่มันไม่ได้เจ็บอะไรนะคะมันไม่ได้รู้สึกเจ็บอะไรแต่มันจะมีบางทีที่แบบรู้สึกจะจามแบบนี้รู้สึกจะจามแล้วมันจะแบบพะเยอมู่กันมันจะปุ๊บปุ๊บ <laughs> แล้วว่าดีเจ็บมันห้องแนะนำมันนี้นะคะถ้าไม่อยากจามนะพอทำทาเรารู้สึกว่าจามปุ๊บเราหั่นหมองไฟเลยหั่นหมองไฟเงยนะหั่นหมองไฟเลยแล้วเดี๋ยวมันจะให้เองนะคะแล้วมีบางที่แบบน้ำมูกไหลแบบนี้ห้องนี่เป็นภูมิแพ้นะคะห้องก็เลยต้องกินยาเขาเรียกว่า ยาภูมิแพ้เสริมไปด้วยเพื่อลดน้ำมูกนะคะ แต่ถ้าว่ามันยังไหลอยู่เลยมันก็ยังไหลอ่ะ ก็เลยต้องเช็ดตรงไหลด้วย ตาก็เริ่มหายบวมแล้ว ตาเริ่มหายบวมแล้วนะคะ ตอนนี้มาบวมที่แก้มค่ะ ไม่รู้บวมแก้มหรือว่าอ้วนก็ไม่รู้ <laughs> ก็เดี๋ยวเราไปดูวันถัดไปกันดีกว่านะคะว่าวันผือนะคะ ไปดูกัน สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 4นะคะ คือหงส์ทำจมูกวันที่ 1แล้ววันนี้วันที่ 4ใช่ไหม 3 วันเลย ถ้าไม่นับวันที่ผ่าตัดนะ ก็คือ 3 วันแล้วใช่ไหมคะ แล้วเสร็จอีกก็มาดูกันค่ะ ตาเห็นไหม ตาไหม ตอนแรกมันวันแรกวันที่ 2กันบวมบวมมากเลย ตอนนี้คือไม่บวมแล้วนะคะ ตาไม่บวมแล้วนะ มีหัวตาบวมนิดหน่อย จมูกตรงนี้ก็ยังไม่ยุบนะคะ ก็ถือว่า very good อยู่นะคะ ก็วันนี้วันที่ 4นะคะ ไปดูวันที่ 5กันต่อเลยค่ะ โอเค ไป วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ 5แล้วนะคะ ของการทำจมูก ดูได้เลยว่าแบบมันลดบวมลงไปเยอะเลยนะคะ สันคมเลย ฮะ สวย แต่วันนี้จะเป็นวันประคบอุ่นแล้ว ก็คือประคบร้อนอะ ประคบอุ่นอะ ก่อนหน้านี้มันเป็นประคบเย็นหมดเลย เดี๋ยวเรามาดูกันวันถัดไปนะคะ ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 6แล้วนะคะ เป็นวันที่หงสามารถอีทอดหนองเฟือกออกได้แล้วนะคะ ไอ้เฟือกก็คือไอ้ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวหงจะมาทอดกันเนาะ ไว้เป็นบันพือ หลังจากที่หงทอดเฟือกแล้วหงอาบน้ำเรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ดูดีใช่ย่อย ช่วยนะคะ ดูสึกว่าสวยธรรมชาติมากเลยนะคะ ถ้าใครเห็นนะคะ เดี๋ยวส่วนนี้นะคะ มันจะยุบลงเลยนะคะ นี่นะคะ เลิศสแมนตันเลยถึงๆนะคะ โอเค ต้องไปกินข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวันที่ 7กันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน คือวันที่ 4พร้อมตัดไหมแล้วนะคะ ก็คือเดี๋ยวหงจะไปตัดไหมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันตัดไหมจะเป็นพันเพานะคะ ก็ดูดิ ทรงจมูกคือแบบสวยมาก แม่ยังบอกเลยว่าธรรมชาติ เพื่อนยังบอกเลยว่าธรรมชาตินะคะ แบบโอ้ มันสวยแบบสวย คือมันสวยอะ มันสวยอะ คือคลินิกนี่ดีอะ เขาไม่ได้จ่าย เพราะว่าแม่จ่ายเต็มเต็มราคาเลย <laughs> เขาไม่ได้แบบ ไม่ได้จ้าง ไม่ได้อะไรเลยนะ ทำเอง <laughs> ก็เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ตุ้งคลินิกแล้วนะทุกคน เดี๋ยวไปตัดไหมกัน น่ากลัวไหมไม่รู้ เจ็บไหมไม่รู้ ไปตัดไหมกัน ก็เล็กกี้นะคะ หงตัดไหมเสร็จแล้วเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว ถ้ามันน้ำตาไหลไหม <laughs> ไหล ซิบๆเลย ไอตอนดึงกันไม่เจ็บ แต่ว่าตอนเอาแอลกอฮอล์มาทวน เอามาเช็ดนั้นเจ็บ เพราะว่าแผลหงอย่างแห้งไม่สนิทนะคะ ด้วยความที่เราเป็นภูมิแพ้ด้วยแหละ น้ำมูกมันจะแบบอยู่แผลเลย ก็เลยแห้งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าโอเคอยู่ หมอก็แนะนำวิธีการล้างให้ ได้วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมาก ก็จบไปแล้วนะคะ กับซีรีส์การทำจมูกของหงนะคะ คลิปเดียวเลยลงปังๆไปเลยนะคะ ให้เป็นที่ตัดสินใจว่าเพื่อใครหลายคนนะคะ อยากจะทำจมูกอะไรแบบนี้ก็จะได้แบบว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่ง ว่าทำดีไหมว่าได้แบบนี้ แต่ส่วนตัวหงนะคะ สวยค่ะ ชอบค่ะ ไม่คิดเลยมาค่ะมันสวย โอ๊ยโอ๊ยระบมขอบคุณที่ดูคลิปนี้นะคะแต่ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ตัวรอบบ้านกันนะคะไม่ไหวแล้วง่วงค่ะบ๊ายบายค่ะ